ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี่เด้
จานเอาซ่อน
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ FC เอ้ยพ่อโต่งเพิ่นอันโศกหมานเพิ่นลดหาข้าวมาต้อนรับพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์มื้อนี้แนวกินหนูขนาดเป็นตา
แนวกินหลายคัก
แบ่งบ่นี่
แซ่บคักแน่
แม่งตำบักหุ่งเฒ่า
เนาะค่ะ
ตาตำหุ่ง
พอสิมานี่เฮาถือตรงๆเด้อตะโต่งเอ้ย
แดงจึ้งครึ่ง
แดงจึงครึ่ง
เข่งๆนะ
เอาเข่งๆเลยเฒ่านมอุดมสมบูรณ์ปานนี้มาหามื้อนี้ แต่มันสิบ่อึดบ่อยากงวดนี้ต้องเข้า
ปิดร้านก็บ่เปิดประตูหน้าบ้านเด้อ
งวดนี้ต้องเข้า3ตัวเข่งๆแม่พิมพ์หวาน
น้องยังบ่ได้เปิดบ้านนะโดน
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพระอุทิศเนาะกินข้าวบ้านหมู่เนาะ
แซ่บหลายก็แซ่บตัวน้อง
เพราะว่าอยู่เฮือนเจ้าของบ่ได้กินจักเทื่อนบ่หมกปลาซิวแม่นบ่จ้ะ <laughs> พ่อโต่งเฮ็ดให้อย่างสุดฝีมือเลยจ้ะ น่ะพ่อโต่งพารวยเฮาเนาะ
โอ้ยมาก
สมบูรณ์พูนผลขนาดเลย งวดสิมาแม่พิมพ์ว่าจั่งใดเฮาสิถือเลขนำกันผู้ละหลายแสนอยู่ดอกนี่ เอาเข่งๆโลดเด้อเฒ่าเอ้ย
เก่งนะ
เอาให้ได้ทุกคน อย่าไปแปรหลายบัดนี้เฮาเอาให้คักๆเนาะเฒ่านมเนาะ ว่าเฮาได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน
ไปเอาแต่ทางอื่นบัดได้เลขนำเจ้าของ
เลขอยู่ในของคัก
เลขออกมาหักเธอเลย
ๆงวดนี้ก็สิได้ละ เศร้าฝันเฮาบอกพระอุทิศเศร้าฝันเด้อเฒ่าเด้อว่าซั่นดอกฝันแค่นั้นล่ะพอแล้ว เฒ่านมก็บ่ต้องฝันแล้ว <laughs> เพิ่นมาให้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพ่อตรงสิเว้าเรื่องอันเลขปู่เกเดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาไปขอมาแล้วเนาะ บัดนี้มีผู้เฒ่าไปขอซ้ำอีกว่าซั่น
เพิ่นไปเลี้ยงตะปูอยู่วันพุธ
เพิ่นไปเลี้ยงตะปู
มันไปเลี้ยงเจ้าปู่วันพุธ มันไปเลี้ยง เพิ่นนับถือตะโดนแล้วล่ะมาตะโดนแล้วเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภดู
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็ศรัทธาตลอด เพิ่นก็วันพุธเพิ่นสิซื้อเหล้าไหไก่โต ไปเลี้ยง
คนบ้านเฮานี่บ่จ้ะ
คนบ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นเปิด ร้านค้าอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ว่าเพิ่นขี่รถไปมื้อนั้นล่ะ
บัดนี้ เออหมู่บ้าน กับใหญ่เพิ่น
วันพุธนี่เนาะเพิ่นไปเลี้ยงเนาะ
เพิ่นได้ดูแลเพิ่นไป
เพิ่นไปจุดธูปเพิ่นได้มานั่น459
แสดงว่าเพิ่นก็ มื้อนั้นเฮาไปขอก็ได้แล้วเนาะ3ตัวเพิ่นก็ไปอันเลี้ยงซ้ำอีกเนาะ
เพิ่นไปเลี้ยงซ้ำ
จ้ะ ค่ะเดี๋ยวกะพ่อโต่งเพิ่นจะเว้าเรื่องเลขที่ว่าเพิ่นไปขออยู่ ผู้เฒ่าเพิ่นไปแก้บนอยู่อันปู่เกเดเนาะค่ะตามต่อให้ค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาไปขอ พาหมอแม่หมอจันท่าไปส่งเอาแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเลยไปขอซ้ำอีก เดี๋ยวพ่อตรงจะเว้า FC ฟังเด้อค่ะเด้อเฮาก็ตามลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นเลขตัวใดค่ะเพิ่นกำลังกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้แม่นมก็บ่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะพากันทำบุญทำหยังเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนกินข้าวแซ่บแล้วพ่ออุทิศ
โอ้กินบางอย่างหลายเลย
บ้านเฮาสิไปหาน้องอันดาเนาะค่ะเนาะไปตามอันตัวเลขให้ FC อีกจ้ะเพราะว่า FC บอกว่า
ตามกับอันมาถามพ่อตรงก่อนนี่ล่ะพ่อตรงเพิ่น
มาถามแม่นมก็พอตรงเรียบร้อยแล้วก็จะไป เพราะว่าเฮาเคยโศกเคยหมานนำหม้องใดก็ไปตามให้เพิ่นจ้ะเรียบร้อยแล้ว
เอากินมะข้อ
<laughs>
นะฮะกินมะข้อกินมะข้อ
พ่อโต้งนี่ก็ลงคลิปได้หลายยังพ่อโต้งเอ้ยไม่พิมพ์เห็นคลิปอยู่เด้อลงไปเรื่อยๆนี่เด้อ
ลงไปเรื่อยๆอยู่ลงไปเรื่อยๆอยู่
FC เพิ่นก็
ติดตามเนี่ยฝากติดตามเนี่ย
จ้าฝากอันช่องพ่อโต้งพารวยนี่เด้อ
ครับ
FC เอ้ยพ่อโต้งคนดวงเฮงดวงดีเฮานี่ล่ะ
ค่อยค่อยๆไปเรื่อย
อันพอดี จากที่เฮาไปขอ
ๆขอ
เลขปูเกเดมาเนาะ
จ้า
บัดนี้มื้อวานนี่เขาเจ้าไปเลี้ยง อันคือเพิ่นไปขอก่อนหน้านี้เพิ่นถูกนะ
ขอไว้แล้ว คือ
เพิ่นถูกบัดนี้เพิ่นก็เลยไปเลี้ยง ไปเลี้ยงแล้วเพิ่น
เลี้ยงเราให้ใกล้ตู่ถือว่านี่
เลี้ยงเราให้ใกล้ตัวบัดนี้เพิ่นถูกประจำเด้เจ้านี่เพิ่นไปขอนะบัดนี้เพิ่นก็เลยไปจุดธูปเมื่อวานนี้เนาะจุดธูปเพิ่นก็ว่าจุดธูปได้459ว่าซั่น459ก็เลยสรุปมาให้จังซี่
คือเว้าให้ FC ฟังนี่แหละเนาะ
ให้ FC เบิ่ง
เพราะว่าพวกเฮาไปขอมื้อนั้นก็ย่านบ่คักเนาะพ่อโต้งเนาะ
ครับผม รำมาคักบัดนี้เพิ่นก็ไป
เพิ่นก็ไปขอซ้ำให้อีกเด้อค่ะ
ขอซ้ำก็คืออันเพิ่นได้ก่อนหน้านี้ล่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยไปเลี้ยง
FC จ้า
เราให้แก่ตัว
งวดว่างั้นเพิ่นได้เพิ่นเลยไปเลี้ยงเนาะ
แม่นนี่ล่ะ
ห้องเดียวกันนี่ล่ะค่ะปู่เกเดเฮานี่ล่ะค่ะจะได้เลขออกมาเป็นตัวนี้เนาะพ่อโต้งเนาะ
ตัวนี้ล่ะ ครับ
ฝาก FC เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อแม่พิมพ์ก็มาสรุปให้แล้วเด้อค่ะเลขปู่เกเดมื้อนั่นกับมื้อนี้นี่ล่ะค่ะให้ซ้ำท้ายกันมาเด้อค่ะสองตอนเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะคันเฮามักก็นำลองเบิ่งคันบ่มักก็ตัวแรกเฮานั่นล่ะค่ะ
ครับ
แม่พิมพ์ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
ผู้เพิ่นได้เพิ่น
มันก็
ผู้เพิ่นได้
มาเว้าให้ฟัง
จังว่าแล้วเนาะมันดิ้นได้คือว่าล่ะ
แม่ กระดาษเฮาได้สามตัวเข่งๆก็ยังอันดิ้นไปนำเขาอีกคือเก่า
แม่นนี่แหละครับผม
ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคกันเด้อค่ะเด้อแล้วก็พ่อโต้งฝากช่องนะจ้า
ครับพ่อโต้งพารวยเนาะครับเนาะ
จ้า
ก็เป็นน้องใหม่ในวงการ <laughs> กำลังเริ่ม
ค่ะ นี่ล่ะงวดนี่ล่ะพ่อโต้งพารวยก็สิพารวยอีหลีล่ะพารวยอีหลีเด้องวดนี้
ครับ ครับผม
สามงวดมาแล้วเด้อพ่อโต้งกับแม่นมนี่ให้ FC นี่ FC ก็เอาบ่ได้คักมีแต่ลุยๆซุยๆแต่ละได้ตลอดล่ะพ่อโต้งเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆ
FC เพิ่นบ่ได้นำ
ครับผม
เด้อ ฝากช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์แล้วก็พ่อโต้งพารวยช่องแม่พิมพ์พารวยนำเด้อค่ะ
มันคือตรงกันแท้เนาะเลข
พ่อโต้งพารวยแม่พิมพ์พารวยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พอได้มีอันแนวทางไปหามาเนาะค่ะเนาะพ่ออุทิศเนาะ เลขอยู่ปู่เกเดที่ว่าเพิ่นเคยถืก แล้วเพิ่นก็ไปแก้บนเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาก็พาแม่ย่าจันทาไปขอเรียบร้อย เฮาก็ได้โตนั่นมาลงให้เอฟซีเบิ่ง แต่นี่เพิ่นก็ไปขอกันอีกต่างหาก เพิ่นก็ได้ตัวนี้แล้วค่ะ ก็ฝากเอฟซีเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ มักก็ลองเบิ่ง บ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่พิมพ์ก็มาตามให้ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อค่ะ เลขปู่เกเด เลขแม่หนม นี่ล่ะค่ะ ขอให้เฮาโชคหมานร่ำรวยนำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ งวดสิมานี่ 1 ตุลาคม 64 ขอให้มีโชคนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ